เคนะผมก็ขอสวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเสียงอาจจะดูหน่อยๆต้องขออภัยนะฮะวันนี้อยู่ในหน้าจอเดสก์ท็อปนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่การสอนอ่าบทที่สามของ Resource นะครับผมวันนี้จะมาสอนเรื่องฟอนต์เรื่องสีของฟอนต์แล้วก็เรื่องการเปลี่ยนอ่า option อ่าเป็นตัวเลือกเป็นคำพูดของในในเกมประมาณนี้นะครับผม ก็ก่อนแรกเลยต้องทำความรู้จักกับโค้ดสีก่อนนะครับผมโค้ดสีของ Minecraft ก็พิมพ์เข้ามาเลยครับว่า Minecraft Minecraft code อ่า color color โอเคนะฮะอันแรกเลยนะ format อันนี้จริงๆผมจะทำนานแล้วคลิปนี้แต่ว่าอ่ามาทำเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว หนึ่งแสนปุ๊บผมก็จะปล่อยพวกตัว resource ที่เป็นสีไปทั้งหมดเลย จะเป็นสีที่แบบว่าเป็น ใครจะเข้าใจไหมว่ามันเป็นยังไง แป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เด็กไอทอล์กมากันแล้วมาแล้วผมยังไม่ได้ขึ้นไป ตอนนี้ผมทำคลิปอยู่ เออโอเค ก็เดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับผม อันนี้จะเป็นโค้ดสีก็คืออันนี้นะฮะ ต้องเป็นอันนี้ อันนี้ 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 คือแบบว่าศูนย์ก็คือสีดำอ่าหนึ่งก็คือ dark blue นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปในเอ่อ world ปกติก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเปลี่ยน มันเป็นสียังไง นะฮะ โอเค ต้องใช้ resource ที่เป็นสีก่อนนะครับ ที่เป็นสีของผมแล้วโอเค เดี๋ยวเอาง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะเอาตัวอ่าอันนี้มาให้ เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์เอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์อันนี้อันนี้อันนี้ไหนวะซีรอส zero โอเค แล้วก็อันไหนว่าที่เป็นสี ที่เป็นสีแป๊บหนึ่งนะฮะ วี สอง Resource Pack ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมทำมาเยอะมาก อันนี้แล้วมั้ง อันนี้น่าจะเป็นสีอันนั้นนะ มีด้วยเหรออันนี้ ว่า อ๋อนี่ไง นะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนไปเรื่อยๆนะฮะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะเห็นตรงสีไหมนี่สีส้ม อันนี้ผมเป็นเซตเป็นเลขหกนะ ผมเป็นโกนะฮะ ก็เป็นเอ่อเป็นทองสีทองนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น อยู่ในเอ่อไอ้นี่ เดี๋ยวอันนี้จริงๆโบผมก็ทำด้วยนะฮะ จริงๆดาบเดิบนี่ผมแต่ว่าผมเอาออกไปว่าไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับไฟล์ใหญ่หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ ก็อ่า crafting table ก็จะมีนะ crafting table อันนี้ก็จะเป็น dispenser dropper อ่า furnace ก็เป็นเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นนะฮะ คืออันนี้มันเป็นโค้ดตรงนี้นะครับผม เราจะมาดูกันว่าอ่ะตรงนี้มันคืออะไรนะฮะ โอเคก่อนอื่นเลยนะฮะ อ่าโหลด Notepad Notepad Plus มาก่อนใต้ description ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผมแล้วก็โหลดไฟล์ตัวที่เป็นต้นฉบับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นต้นฉบับหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมขี้เกียจหาก็เลยเอาของใน Resource Pack ของคนต่างประเทศมาทั้งนั้นเลยนะครับผมให้เอาลากอันนี้ใส่เข้าไปเลยนะฮะโอเค ตรงนี้ผมขอไม่สอนนะผมผมขอสอนแค่เปลี่ยนสีประมาณนี้นะฮะอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ จี ยู ไอ นะฮะผม จี ยู ไอ back อ่า back to อันนี้ก็จะเป็น เอ่ออันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ อันหนึ่งนะ yes no พวกเกี่ยวกับคำสั่งที่แบบว่าบาบาบาหรือเปล่า อันนี้จะเป็น เกี่ยวกับสร้างโลกฮัลโหลอันนี้เปล่าวะหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้นะฮะ อันนี้คงจะเข้าใจ อันนี้ผม อันนี้คงเข้าใจแน่นอน game menu นะครับผม game menu ก็คงจะเป็นอันนี้แน่ เนี่ยว่าต้องต้องกดออกปกติยังไม่ออกกัน อันนี้เป็น game menu นะครับผม แล้วก็ single player อันนี้ก็จะอยู่ในข้างหน้านี้นะฮะ นี่นะฮะ เปลี่ยนสีได้เลยนะครับผม วิธีการเปลี่ยนสี สมมติว่าผมจะเปลี่ยนสี R single player นะฮะ ตรง main menu นะครับผมก็ให้น้องมาหาก่อนว่าน้องจะใช้สีอะไรนะฮะ จะใช้ด้านขวานี้ก็ได้นะฮะ คือมันมันเหมือนมันเหมือนกันนั่นแหละ จริงๆจะโหลดเก็บไว้เลยก็ได้นะครับผมอ่าสมมติผมจะใช้ จะใช้สีนี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็กด คลิกคุมมาเลยนะฮะ แล้วก็มาที่หน้าซิงเกิลนะผมก็กดวางนะครับผม แค่นี้นะฮะ ไม่ต้องไปเว้นวรรคไม่ต้องนะครับผม แล้วก่อนที่จะไปอ่าไปเซฟเป็นไฟล์เหมือนเดิมเนี่ย ให้น้องไปกดที่คำว่านี่ก่อนนะฮะ อันนี้ปุ๊บ ถ้าอันนี้มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ยู ที แปด ยู ที เอฟ แปด ก็ให้มาติ๊กตรงนี้นะครับผม แปลงให้มาเป็นอันนี้ก่อนปุ๊บ แล้วก็กดเซฟได้เลยนะฮะ หรือว่าจะเซฟเป็นไฟล์ใหม่ก็ได้นะฮะ นี่ครับ เซฟเป็นไฟล์ใหม่ save as ไปเลยก็ได้ แต่ว่าผมจะเซฟปกติ แบม โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยนตรงนี้แล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะฮะ กดคลิกขวา เดี๋ยวผมจะขอ อ่า ลบตัวนี้ก่อน เออเอาตัวนี้ออกมาก่อน ผมเปลี่ยนคำเป็นคำว่า T เพราะว่ามันจะ test แล้วกันอ่ะ โอเค วางเลยวางไปเลยนะครับผม วางทับไปเลย โอเค แล้วผมก็จะเปลี่ยน Resource Pack เป็นอันที่ผมทำเมื่อกี้นะฮะ ที่เปลี่ยนสีคำว่า Single Player นะผมให้เป็นสีไอสีชมพูนะ แป๊บหนึ่งนะ ทำไมมันไม่ขึ้นวะ เอ่อ มันน่าจะขึ้นที แป๊บหนึ่งนะ นี่ไง test นะครับผมแอนนะ มันก็จะเป็นสีชมพูนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผม ก็เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนตรงเนี้ย จะเปลี่ยนคำตรงนี้ก็ได้ นะฮะ จะเปลี่ยนเป็นคำว่า เล่นคนเดียว อะไรอย่างนี้ มัน มันไม่ ผมไม่ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันแปลได้ มันสามารถแปลเป็นไทยแล้วตัวอักษรลอยได้หรือเปล่า เดี๋ยวขอลองแล้วกัน โอเค Let's see แบม แบม โอเค ปรับกลับเป็นเหมือนเดิมนะฮะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งแต่ว่าจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเผื่อคนที่ชอบแบบแต่งสีของอะไรบ้าๆบ้าๆมันได้นะฮะ แต่ว่าเป็นตัวอักษรมันลอยนะฮะ อันนี้ผมก็ต้องลง mod แก้แล้วมั้ง โอเค single player โอเค save ไป อ่า ก็สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษที่กวนๆก็ได้นะฮะ แต่ว่าหลังคือเปลี่ยนได้แค่หลัง อ่า เครื่องหมายเท่ากับเท่านั้นนะครับผม นะครับผม แล้วก็วิธีการใส่สีก็แค่ใส่ด้านหน้า หรือว่าจะทำสีรุ้งก็ได้คือว่าใส่ อ่า สมมติ อ่า จริงๆ จริงๆจะแบบว่าสลับกันก็ได้นะฮะ เป็นรุ้งเนี่ย สลับหนึ่ง สอง เป็นสีอื่น สีอื่น สีอื่น จนแค่นี้ แต่ว่าตรงใส่ข้างหลังนี้ไม่ต้องใส่นะครับผม ประมาณนั้น แล้วสำหรับคนที่แบบว่างงว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเกิดไม่ก๊อปเนี่ยจะพิมพ์ยังไงนะฮะ ตัวนี้ก็ง่ายๆฮะ มาที่ข้างหน้านี้สมมติผมเอาออกจากเกมนะครับ กด Control เอ้ย กด Alternate นะครับผม แล้วกดเลขสอง เลขสองหนึ่งครั้ง เลขหนึ่งหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วก็ปล่อย ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม เอาใหม่อีกที กด Alternate ค้าง สอง หนึ่ง แปม แค่นี้นะฮะ ถามว่าปุ่ม Alternate อยู่ตรงไหน อยู่ตรงข้างๆปุ่ม Windows นี่นะฮะ ประมาณนี้ กดค้าง หนึ่ง สอง แปม แล้วก็ใส่เลขหรือใส่สัญลักษณ์ตรงนี้ได้เลยนะฮะ ผม อ่า ประมาณนี้ เรามาดู เอ่อ ตรงนี้บ้างดีกว่า ผมคิดว่าผมจะให้น้องดูว่าทำไมพี่ เอ่อ เป็นสีส้มหมดเลยนะฮะ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวสอนทีละอันเลยดีกว่า สมมติว่าผมเอา test ตัว test ตัว test ใส่ลงไป โอเค ตัว test ใส่ลงไป แล้วผมเข้าเล่นคนเดียว อ่ะ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะว่ามันเป็นอะไร มันเป็นบั๊กนะฮะ บั๊กไอตัว Resource Pack นี่แหละ อ่ะ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนคำว่า Ender Chest นี่นะครับผม เราก็แค่ เอ่อ ปิด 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 เก็บตัวนี้ไปก่อน โอเค เอ่อ เปิด Notepad ขึ้นมานะครับผม แล้วก็กด Control F นะ กด Control ค้างนะฮะ แล้วกด F เพื่อค้นหานะฮะ แล้วน้องก็พิมพ์คำ คำตรงนี้ไปนะครับผม ตรงนี้ไปนะฮะ Ender Chest โอเค แล้วก็กด Find Next ไปเลยนะผม มันก็จะหาให้อัตโนมัติเลยนะฮะ อันนี้จะอยู่ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ ไอเทมนะฮะ อันนี้ก็กดข้ามไปก่อนนะครับผม โอเค มันมาถึงตรงนี้แล้ว อันนี้จะเป็นพวก inventory คือหาแค่อันเดียวก็จะ อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าตรงนี้คือ อ่า เป็น จี ยู ไอ เลยนะครับผม จี ยู ไอ crafting table อ่า ไอ anvil ender chest อะไรอย่างงี้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ก็มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ ก็สมมติว่าผมจะเปลี่ยนเป็นสี สีนี้แล้วกัน ก็ก๊อปมาเลยนะฮะ แล้วมาอยู่ข้างหน้าชื่อ ก็พิมพ์แป้ม แป้ม คือต้องอยู่หลังเท่ากับนะครับ แป้ม แป้ม โอเค หลังเท่ากับนะฮะ หลังเท่ากับ โอ้ baby หลังเท่ากับนะฮะ กอง double กอง กองใหญ่นั่นเอง Minecraft อันนี้ อันนี้ โอเค เยี่ยม ก็กด save แป้ม แล้วก็มาตรงนี้ได้เลย ฟิล์ม แล้วก็ก๊อปมานะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องก๊อปตรงนี้ก่อน ก๊อปตรงนี้มานะฮะ แล้วก็มาวางตรงนี้ เปลี่ยน เรียบร้อย Weather clear โอเค เราก็รีครั้งหนึ่ง แป้ม เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ inventory เราก็จะเป็นสีที่เราต้องการแล้วนี่นะ เป็นสีที่เราเลือกนะฮะ นี่ เป็นไง ก็เปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เปลี่ยนหมดเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะแบบคะสีก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นสีส้ม เป็นสีฟ้า สีดำ คือแยกได้นะฮะ คือว่าถ้าเกิดใครที่ต้องการแบบว่าทำ Resource Pack ที่เป็นสีสีเดียวก็ลองหาสีที่ใกล้เคียงกันนะครับผมเนี่ย สีที่ใกล้เคียงมาแล้วก็ทำ ซึ่งอ่าเต้าตอนหนึ่งแสน sub เนี่ย ผมก็จะผมก็ทำอันนี้ไว้ให้แล้วนะครับผมสำหรับ อ่า จี ยู ไอ ที่เป็นสีของแต่ละอันนะ แต่ผมทำได้แค่สิบสองสี ไม่ก็แค่เจ็ดสีประมาณนั้นผมก็จะแจกนะฮะในหนึ่งแสน sub นะครับผม โอเค ตรงส่วนนี้คงไม่เท่าไหร่นะฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับผม วิธีการใส่สีก็คือว่าใส่เจ้าโค้ดด้านหน้าเนี่ย ข้างหน้าคำนะครับผม แล้วก็หลังเท่ากับนะครับผม ประมาณนี้สามารถเปลี่ยนคำได้นะฮะ เป็นชื่อนู้นชื่อนี้ที่ผมเขียนว่า Phoenix Bow ก็อ่านี่ฮะ พิมพ์คำว่า source ไปปุ๊บ แล้วก็หานะฮะ กดหาไม่ใช่ achievement นะฮะ กดหาไปเลย item source นี่นะฮะ อ่า นี่ก็จะเป็นอ่าชื่อนะ ก็เปลี่ยนไปนะครับผม เปลี่ยนเป็นสีนี่สีอันนี้ก็ได้เหมือนเดิม ก็ไปมันก็จะเป็นสีขึ้นตรงอ่าตรงนี้นะฮะ เหมือนกันนะครับ นะฮะ แต่ว่านี้จะเป็นสีสี default นะ ไม่ได้สว่างอะไรมาก โอเค ตรงส่วนนี้ก็น่าจะจบกันไปนะฮะ ใครที่ต้องการอ่าเจ้าตัวอ่านี้ก็สามารถโหลดได้ใต้ description นะครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนใส่ Add-on นะครับผมสำหรับ Add-on อันนี้สามารถโหลดได้ในใต้ description นะครับผม เหมือนเดิม เหมือนเดิม ผมขอเปลี่ยนเป็นปกติก่อน โอเค ก็สำหรับ Add-on นะฮะ Add-on จะเป็นอันนี้นะครับผม ตอนแรกมันตอนนี้มีแค่สองอันนะฮะ แต่ว่าใต้ description เนี่ยจะมีสามอัน จะมีดวงดาวด้วย จะมี sky ด้วย แล้วก็ light light map แล้วก็ sound นะครับผม อันนี้คืออะไรเดี๋ยวจะมาสอนใส่กันณตอนนี้เลยนะฮะ อันนี้ จะเป็นอ่ะผมขอบอกก่อนว่า ZKN Pack Sound v หนึ่ง เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเสียงธนู เสียงเก็บของ เสียงเลเวลเวลาอัพเลเวล นะฮะ level up ประมาณห้าเงี้ยสมมติห้า สิบ สิบห้า มันก็จะมีเสียงตุ้งดุ้งตุ้งดุ้งอะไรอย่างนี้ เสียงฝนเปลี่ยนใหม่ เสียงฟ้าผ่าเปลี่ยนใหม่นะครับผม อันนี้เป็นแค่ วี หนึ่ง นะ วี สอง ผมยังไม่ได้ทำเลย นะผมผมแค่เอาที่ผมชอบเท่านั้นนะฮะใครที่เอาไปดัดแปลงก็ตามสบายเลยครับผม แต่ว่าช่วยให้เครดิตนิดนึงนะครับผม เพราะผมหามา ต่อไป ZKN Pack Light เอ้ย Light Light Map อ่า Light Map นี้จะเป็นเกี่ยวกับแสงสว่างตอนกลางคืนตอนเช้าตอนมอง ต่างๆ ก็จะเปลี่ยนสีไปสมมุติว่า อ่าเราอยากจะขุดแร่ตอนกลางคืนอย่างนี้ แต่ว่ามันมืดมากจนแบบปรับ brightness ให้เต็มแล้วก็ยังไม่สว่างสักที ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ ใช้ PVP ได้นะเหมือนกันตอนกลางคืนนะครับผมฝรั่งก็ใช้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะโกงนิดนึงคือถ้าเกิดใครแข่ง ยู เอช ซี อย่างนี้ ถ้าเกิดใช้อันนี้ก็อ๋อผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนด่าหรือเปล่าแต่ว่ามันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะมันเป็นแค่ Resource Pack แต่ก็ยังไงก็ตามก็อย่าไปใช้เลยนะครับผมใช้แค่ซาวหรือว่าอะไรก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำตัวแก้ตัวนี้ออกมาเป็นอ่า light map ที่ค่อนข้าง drop ลงมาเหมือนที่ผมใช้ในอ่า ตัวอ่านี้นะฮะตัวนี้นะครับผม default ใช้กันปกตินะ โอเค วิธีการใส่ก็ง่ายๆนะผมเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาฮะ แล้วก็ก็ลาก light map เนี่ยใส่ลงไปเลยปุ๊บมันก็จะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม สองอันใช่ป่ะมันก็จะมี sound กับ lighting map light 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 map light map โอเค วิธีการใส่ก็ง่ายๆนะฮะ ก็สมมติผมจะใส่ซาวไปก่อนปุ๊บ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราใส่ resource pack ก่อน ผมจะใส่ resource pack ที่ผมใช้ประจำ ZKN อันนี้ไปปุ๊บ จะใส่จะใส่อะไรอ่าสมมติเทียบก่อน เทียบทีละอัน อันนี้จะเป็นธนูเสียงเป็นแบบนี้ เป็นดีของ default ทำไมเสียงตอนแรกผมไม่ได้ใส่อ่าซาวลงไปด้วย แต่เสียงมันอะใช้ของเจ้าตัว default นะครับผมจะใช้ของตัว default ไม่ได้ใช้ของตัวนี้ เพราะตัวนี้ผมไม่มี มันเลยเอาตัว default ไปเสริมของตัวนี้ เพื่อให้มันมีเสียง เหมือนเราไปเอากระดาษวางทับกันนะฮะ โอเค โอเค ประมาณนี้เสียงก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ เสียงไฟไหม้บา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 แต่ผมเวลาผมใส่ เอ้ย เดี๋ยวเอาเก็บของก่อน นะเก็บของมันจะเป็นเสียงนี้ แล้วเสียงเวลา level up อ่ะเวลา level up เก็บเวลาเก็บเวลมันก็จะติ๊งติ๊งติ๊ง เห็นไหมเสียงมันจะติ๊ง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  นะเสียงมันจะตริงอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราลองใส่ซาว ลองใส่ซาว มีคนถามว่าใส่ซาวยังไงนะครับผมให้กดเพิ่มเข้าไปเลยนะครับผม ก็ เราห้ามให้ซาวอันนี้อยู่ต่ำลง นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดต่ำลงเนี่ยเสียงมันก็จะเป็นเสียงเอ้ย ถ้าต่ำลงมาด้านล่างเอ้ยเดี๋ยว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  ถ้าต่ำลงมาด้านล่างประมาณนี้ คือจริงๆมันก็ใส่ได้นะฮะ จริงๆมันก็ใส่ได้คือว่าถ้าสมมติว่าอันนี้มีซาวใช่ไหม สมมุติว่าอันนี้มีเสียงสมมุตินะครับสมมุติว่าอันนี้มีซาวเสียงอยู่ของมันอยู่แล้วแต่เราเสือกเอาเนี้ยมาไว้ตรงกลางอย่างเงี้ยมันก็เหมือนว่า ใช้ตัวซาวตัวนี้แทนตัวนี้นะครับผมให้เอาตัวนี้ขึ้นไปด้านบนเพื่อว่าจะให้เอาซาวตัวนี้มาใช้แทนตัวนี้ นะครับผมเหมือนโซ่อาหารอะเอาตัวนี้กินตัวนี้เอาตัวนี้กิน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 แล้วก็วนวนวนอยู่เงี้ยเหมือนเอาตัวนี้แหละก็คือเอาซาเอาซาวเสียงมาไว้ข้างบน นะครับผมก็จะได้ซาวเสียงแบบนี้ ลองดูเสียงธนูนะฮะ นี่ฮะ เก็บของนะฮะ เสียงปลา เก็บเก็บเลเวล เห็นปะเสียงเก็บเลเวลจะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลองลองดูอีกครั้งหนึ่ง อ่ะ อ่ะเสียงเก็บของก่อน เสียงปลา จะเป็นเสียงเดียวกับเบ็ดตกปลานะฮะ เรามาดูเสียงเก็บเลเวลนะฮะ ประมาณนี้สำหรับเสียงเก็บเลเวล เรามาดู level up กันดีกว่า ฟังเสียง level up นะครับ ฟังนะฮะ เอา ตุงตุงอันนี้คือเสียง level up นะฮะแต่เวลาเราไปฆ่าคนในอ่าในเซิร์ฟก็จะมีเสียงนี้เวลาเราฆ่ามันก็จะตึงตุง ตึงตุงเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เสียงคลิก เสียงกล้องนะ ประมาณนี้สำหรับเสียงคลิก แล้วเสียงคลิกเนี่ยมันไปใช้เดียวกับเสียงเหยียบของอ่าอันนี้ด้วยนะฮะไอที่มันเป็น slab ไม่ใช่สิเขาไม่ใช่ slab สิมันคืออะไรวะ นี่ด้วยนะฮะ เสียงเดียวกันนะครับผม เสียงเดียวกันกับคลิก แต่ว่าปรับโทนเสียงให้มันแหลมขึ้นเพราะว่า Minecraft เนี่ย ลองดูนะฮะ ผมยิงธนูแบบชัดแบบง้างนิดเดียว เสียงมันจะยืด กลางๆ กลางแบบกลางมาก เอาแบบยิงสุดๆเลย นะ ฟังฟังดีๆ ประมาณนี้นะครับผม เสียงเบ็ดตกปลาเสียง snowball นี่ก็จะใช้สิ่งเดียวกันกับอันนี้นะฮะ ลองดูนะฮะ เสียงเดียวกันนะฮะ แล้วก็ไข่ก็เป็นเสียงเดียวกันนะ เพราะว่ามันเป็นที่ปลานะฮะ อืม กันกัน เสียงธนูเนี่ยมันจะใช้เสียงอันนี้ จริงๆเสียงเสียงของอันนี้กับอันนี้เสียงเดียวกันนะครับผม เพราะว่ามันอยู่ในโฟลเดอร์ของ random นะครับ random tone โอเค ประมาณนี้นะฮะสำหรับเสียงต่อไป light light map light map นะครับผม อันนี้จะเป็นสีของอ่าสีของ map สีของอ่าท้องฟ้าอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค เรามาดูกัน แป้มเอาไว้ด้านบนเหมือนเดิมนะครับผม มันด้านบนเหมือนเดิม สีก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ขอปรับมันเนี่ย อันนี้ตอนเช้านะครับผม อ่ะ สีของ อันนี้คือสีของตอนเช้าตอนเช้า เรามาดูสีของตอนกลางคืนบ้าง อ่า นะฮะ อันนี้คือมันโกงมากๆเลยนะฮะ นี่คือสีของตอนตอนมืดนะครับผม เมื่อกี้ของตอนเช้า นี่ของตอนมืด เราจะลองลงไปดูด้านล่างกันนะฮะ ว่ามันมืดขนาดไหนสำหรับ อ่า ตัวนี้ เรามาดูกัน อ่ะ แค่ปิดตรงนี้ก็น่าจะไอ้นี่ละ นี่คือมืดแล้วนะครับ นี่คือมืดแล้วแล้วนะฮะ นี่คือมืดแล้วนะฮะ เรามาดูกัน เรามาเปรียบเทียบกันนะ สมมติอันนี้นะครับผม เราเอาอันนี้ออกนะฮะ คือมัน มัน มันโกงมากๆเลยนะฮะ สำหรับ light map อันนี้ แล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดผมเอา light map อันเนี้ย วี หนึ่ง เนี่ยลงมาอยู่ข้างล่างของอันนี้นะครับผม มันจะใช้อันนี้จะใช้ตัวนี้แทนตัวนี้นะฮะ ลองดูนะครับผม อันนี้คือเหตุผลที่ว่าเราต้องเอาพวก add-on เนี่ยไว้ด้านบนนะฮะ คือเอามาไว้ด้านบนแค่ตัวนี้พอนะฮะ ตัวนี้กับตัวนี้พอ แต่ตัวนี้มันมัน default เพราะว่ามันจะแบบว่าสมมติว่าเราไม่มีรูปของไก่ มันก็จะเอาของ default ไปเสริม ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดใครเปิดเข้าไปในอันนี้ดูก็จะว่าคิดจะเห็นว่ามันมีไอเทมที่แบบว่า เอ้ย มันไม่มีแต่ว่าทำไมมันไปอยู่ในในเกม เพราะว่าอันนี้มันมาเสริมนะครับผม โอเค ถ้าเกิดอันนี้ไม่มี lightmap ก็อันนี้ก็มาเสริมนะฮะ อันนี้เป็นตัวเสริมคือ add-on ตัวเสริมอะง่ายๆ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ แต่ว่าผมไม่ได้เอา sky มาให้ดูอะเมฆอะ คือว่าเมฆผมยังไม่ได้ทำเลย อันนี้ผมมาทำคลิปอันนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ ไม่มีคลิปลงนะฮะ จริงๆมันมีคลิปลงอะ แต่มันเป็นคลิปเกมที่น่าเบื่อนิดนึง มันเป็น เอ่อ สกายวอลนะครับ แล้วมีคนอาจจะมีคนถามว่าพี่ทำไมมันเป็นบล็อกดินล้วนๆอย่างนี้ เพราะว่าผมมันใช้ OptiFine นะครับ OptiFine คืออันนี้นะครับผม นี่ นี่ครับ ปรับปรับปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม โอเค ปรับเป็นปกติก็ได้ โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่รับชมนะผม ไว้เจอกันคลิปหน้า ใครชอบก็อย่าลืมที่กดไลค์นะผม แล้วก็ถ้าเกิดสอนไม่รู้เรื่องก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะ หาคลิปคนอื่นดูก็ได้นะครับผม โอเค ก็ใครอยากได้ add-on ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็ลิงก์โปรแกรมที่ผมใช้ในการเปลี่ยนสีของ จี ยู ไอ เปลี่ยนสีคำพูด เปลี่ยน เปลี่ยนบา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  ก็ใต้คลิปมีเช่นกันนะครับผม โอเค ขอบคุณน้องๆที่รับชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะฮะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับผม โอเค ขอบคุณน้องๆที่รับชมครับ สวัสดีครับ โอ้เสียงมันก็แน่นดีนะ